สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของยิ้มนะคะ วันนี้ยิ้มพามาชมกับรถเก๋งใหญ่ดีกว่านะคะ Toyota Camry นะคะ หนูมีให้พี่ๆเลือกนะคะ ตั้งแต่ปี 19 ขึ้นไปเลยนะคะ ถ้าพี่ๆชอบคันไหนนะ แคปหน้าจอสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวรุ่นย่อยกันนะพี่ ดูปี 2021 นะคะ คันนี้จะเป็นตัว 2.0G นะคะ หรือนะคะถ้าพี่ๆอยากได้เป็นตัว 2.5G หนูก็มีนะคะ หรือจะเป็นตัว Hybrid Premium หนูก็มีให้นะ เดี๋ยวเรามารับชมกันว่า Toyota Camry ของยิ้มมีอะไรกันบ้างนะคะ หนูมีรถให้พี่ๆเลือกนะคะ มากกว่า 500 คันเลย นะ ชอบแบบไหนทักโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ Toyota Camry นะ หนูจะมีสีเทากาไฟ สีขาว สีบรอนซ์เงินนะคะ สีดำนะคะ มีเกือบครบทุกเฉดสีเลยนะคะ เรามาเริ่มคันแรกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว 2.0G นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนให้เรียบร้อย พร้อมกับไฟตัดหมอกนะจ๊ะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทะเบียน 9031 นะ ถ้าพี่ๆชอบมาจัดได้เลยนะคะ ราคาคันนี้นะคะเป็นรถปี 2021 ไมล์รถการใช้งานอยู่ที่ 110,600 กิโลนะคะ ราคา 729,000 บาท เครดิตดีทำฟรีดาวน์ให้เลย เรามาดูออปชั่นกันนะ ภายในมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกได้แล้วนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้า มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ ออปชันถือว่าครบจบเหมือนกันนะคะคันนี้ ออปชันเขาดีเลยนะคะ ตรงนี้คือห้องผู้โดยสารนั่งด้านหลังนะ จะมีแอร์หลังให้แล้วก็ด้านหลังด้านข้างตรงนี้จะมีม่านให้นะคะ จะเหมือนกันทุกคันเลยค่ะนะคะ กับ Toyota Camry ถ้าเป็นตัว 2.0G นะคะ ออปชันเขาจะเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นตัว 2.5G นะพี่ มันจะมีสลูปให้ข้างบนเนาะ คันนี้นะคะเป็นตัว Hybrid Premium นะ 899 ราคา 899,000 บาท เป็นรถปี 2019 เนาะ เป็นตัวประหยัดเลยนะคะ เป็นตัวไฟฟ้าคู่กับน้ำมันนะคะ กระจังหน้าสวยมาก นะคะ ออปชั่นมาครบ มาพร้อมกับระบบของ Toyota Safety Sense นะ คันนี้มีการตรวจรถด้วย ให้ดูนะคะ ตรวจรถมาแล้ว คันนี้ปี 19 ไมล์100,000นะจ๊ะ ภายในมาพร้อมกับปุ่ม Engine Start ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction หน้าจอทัชสกรีน เกียร์ออโต้เบาะหนังสีน้ำตาลนะ เอ้ยสีครีมค่ะ ขออภัย มาพร้อมกับนี่เลยพี่ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ออปชั่นครบๆจบๆเลยคันนี้ถือว่าสวยมากนะ เรามาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังให้ครบนะคะ ว้าวมากอ่ะพี่ ตรงนี้สามารถชาร์จแบตได้ เอ้ยไม่ใช่สามารถเลื่อนปรับเบาะได้ เฮ้ยดีอ่ะ นะคะสำหรับตัวไฮบริดจะใช้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกดปิดให้เขาก่อนเดี๋ยวเขาว่า อ่ะ นะคะ จะประมาณนี้นะคะ ตัวไฮบริดเดี๋ยวเราไปดูสีขาวกันบ้าง จะมีสีขาว สีขาว สีเทากาไฟนะคะ พี่ๆมองหา rate ราคาประมาณเท่าไหร่ลองทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนเนาะ หนูมีให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ อ่ะคันนี้เป็นตัว 2.0G สีขาว นะคะ 2.0G ปึ๊บ มีหลายคันเลย นะคะ ราคา 729,000 บาท เป็นรถปี 2021 นะ แม็กเดิมโรงงานนะคะ อะไรที่มันเสื่อมสภาพนะ บริษัทเพชรยนต์เราเปลี่ยนให้นะ น้ำมันเครื่องของเหลวลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลว่าซื้อรถมือสองเราไม่เช็คอะไรให้คุณนะ เราตรวจเช็คให้ทุกระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำมันระบบเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าทุกอย่าง เราเช็คให้หมดนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ คันนี้พวงมาลัย multifunction รับสายโทรเข้าโทรออกได้แล้วนะคะ ปุ่มคำสั่งเสียงต่างๆ มีให้ครบนะคะ หน้าจอทัชสกรีน เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้เบาะปรับไฟฟ้าให้นะจ๊ะ เรามาดูห้องหลัง ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ มีแอร์หลังให้ครบทุกจุดนะคะ ถ้าพี่ๆชอบนะมาจัดได้นะคะ แต่ความแตกต่างของตัวนี้กับตัว 2.5G Hybrid ไอตัว Hybrid Premium เมื่อกี้ค่ะ มันจะเบาะด้านหลังไม่สามารถปรับไฟฟ้าได้เนาะ ความแตกต่างเขามีกันอยู่นะคะ เรามีสีขาวนะคะ สีดำสีบรอนซ์นะคะ พี่ๆชอบสีอะไรนะ มาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันได้เลย หนูมีรถให้พี่ๆเลือกมากกว่า500คันนะคะ ของเรานะคะก่อนปล่อยนะเราจะมีเช็ค โดยศูนย์ไทยพัฒน์เป็นของบริษัทเพชรยนต์โดยตรงเลยนะคะ จะเช็คยาง น้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะ เปลี่ยนยางก็มาเปลี่ยนที่นี่ได้นะ ติดต่อยิ้มมาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าบริษัทเพชรยนต์นะคะเราจะได้รับส่วนลด 50เอ้ย5%นะ ถ้าซื้อรถกับเราไปจะมีทั้งเปลี่ยนแบตเปลี่ยนยางเบรกนู่นนี่นั่นทุกอย่างช่วงล่างนะคะ เรามีการตรวจรถให้นะคะ 274จุด74 จุดนะคะ เครดิตดีทำฟรีดาวน์ให้ด้วยนะ ถ้าชอบมาเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลย ขอคนที่มีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นเจ้าของกับ Toyota Camry คันนี้ได้นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คัน หรือจะเป็น Toyota Altis นะคะ หนูก็มีให้พี่ๆเลือกเยอะเลยนะคะ ตัวไฮบริดตัวน้ำมันล้วนหนูก็มีนะ ถ้าชอบมาจัดได้นะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ 0802094196 นะคะ พี่ๆรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพลาดของดีนะคะ รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ สภาพรถมือสองนะ พี่เห็นแต่มันเหมือนมือหนึ่งอ่ะพี่คิดดูนะคะ อย่าลืมนะคะ โทรมาที่เบอร์ 0802094196 เครดิตดียิ้มทำฟรีดาวน์ให้ด้วยนะ มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบรถแบบไหนลองทักมาถามก่อน มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเวลาลูกค้าเม้นต์นะคะ หนูแนะนำว่าให้พี่ๆโทรมาดีกว่าเนาะถ้าเม้นต์บางทีหนูไม่เห็นนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ